กลับมาอยู่กันต่อในรายการ Modern Life นะคะ ซึ่งช่วงนี้พิเศษมากๆ ห้ามพลาดเด็ดขาดสำหรับคนที่รักความเร็วค่ะ
ถูกต้องแล้วนะครับผมเพราะว่านะฮะได้ระเบิดความมันกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมกับศึก Toyota Motorsport 2013 สนามแรกที่จังหวัดภูเก็ตนั่นเองนะครับซึ่งบรรยากาศในวันนั้นเนี่ยจะเป็นยังไงเดี๋ยวตามพี่หนึ่งไปชมกันเลยดีกว่าครับ
Toyota Motorsport 2013
สนามแรกสวนสาธารณะสะพานหินจังหวัดภูเก็ต
เจอความเร็วมันละเล่าใจ เครื่องแรงสาวแรงถนนลอยไฟ มีแต่กลิ่นไอยางรถยนต์ burn
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้นะครับเรากลับมาพบกับความมันแบบติดขอบสนามจากรถแข่งสายพันธุ์โตโยต้าที่งาน Toyota Motorsport 2013 สนามแรกนะครับสวนสาธารณะสะพานหินจังหวัดภูเก็ต และตอนนี้นะครับเราก็อยู่ในบรรยากาศของพิธีเปิดการแข่งขัน Toyota Motorsport 2013 เตรียมพร้อมระเบิดความมันกันได้เลยครับ
5 4 3 2 1เฮพร้อมกันครับช่วยกันส่งเสียงเฮกันหน่อย
ครับบริษัทโตโยต้าของเรายังคงมุ่งมั่นที่จะส่งเสริมและพัฒนาวงการมอเตอร์สปอร์ตของไทยอย่างต่อเนื่องนะครับ ทั้งในรูปแบบการสนับสนุนการแข่งขัน รวมทั้งสนับสนุนทีมแข่งด้วยครับแน่นอนครับปีนี้รูปแบบการจัดการแข่งขันเข้มข้นและก็เร้าใจมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับภายใต้คอนเซปต์ Toyota Fun Race Fun Fest ผมอยากจะเชิญชวนแฟนกีฬามอเตอร์สปอร์ตทั่วประเทศได้มีโอกาสเข้าร่วมชมติดการแข่งขันในครั้งนี้นะครับโดยเฉพาะยิ่งในสนามหน้าเราจะจัดการแข่งขันที่สนามกีฬาเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษาจังหวัดนครราชสีมาขอเชิญพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดนครราชสีมาและจังหวัดใกล้เคียงนะครับเข้าชมการแข่งขันกิจกรรมดีๆของโตโยต้าอย่างต่อเนื่องครับ
และแล้วก็ถึงวินาทีที่คนรอคอยนะครับกับการแข่งขัน Vios One Make Race Lady ครับต่อด้วย Vios One Make Race Class 4 ซึ่งงานนี้นะครับมีนักแข่งหน้าใหม่เข้าร่วมการแข่งขันถึงเกือบ 30 คันเลยทีเดียว ขยับความแรงขึ้นมาอีก step นึงครับกับ Yaris One Make Race Class B ถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้วไปชมกันเลยครับ เป็นไงบ้างครับความพร้อมสำหรับToyota Motorsport 2013 สนามแรก
ก็ถือว่าตอนนี้พร้อมมากแล้วอะค่ะ แต่ว่าถามว่าพร้อมมากขนาดไหนต่ายบอกว่าพร้อมสำหรับมือใหม่แล้วก็สนามแรก ต้องพยายามทำสมาธิแล้วก็ขับให้อยู่ในลาย ขับให้เหมือนกับที่เราฝึกมา ขับให้อยู่ในกติกา
กับรถ Vios ตัวใหม่ยังไงบ้างครับ
ค่ะ ปีนี้ก็เป็นโอกาสดีนะคะที่รุ่น Vios C กับVios Lady เนี่ยได้ขับรุ่น All New Vios นะคะ ซึ่งเป็น Vios รุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะคะ โดยเฉพาะตอนนี้ยิ่งมาเป็นรถแข่ง มีการแบบอาจจะเปลี่ยนแม็กนู่นนี่นี่นั่นติดสติกเกอร์แต่ละคนแล้วแต่จะออกแบบดีไซน์กันก็ทำให้รถมันยิ่งดูแบบเปรี้ยวยิ่งขึ้น
เริ่มต้นการแข่งขันสนามแรกด้วย รายการที่สร้างสีสันให้กับสนามแข่ง ด้วยรถแข่ง 17 คัน พร้อมนักแข่งสาวสวยจาก Toyota Star Team นำโดยนาตาลีเดวิส และนักแข่งน้องใหม่ต่ายชัชดาพรธนันทา เปิดฉากการแข่งขันรุ่นแรก นักแข่งสาวกระแตสุภักษรชัยมงคลทำผลงานยอดเยี่ยมขึ้นนำแบบม้วนเดียวจบพร้อมคว้าแชมป์สนามแรกได้อย่างสวยงาม
สตาร์ทเครื่องยนต์
สำหรับปีนี้นะครับปีแรกของ
ครับ
Toyota Motorsport 2013 นะครับ
ครับ
ความมีความพร้อมไงบ้างครับ
ก็นี่ครั้งแรกในชีวิตเลยนะครับผมก็
ครับผม
ความพร้อมตอนนี้ตัวรถเนี่ยให้เต็มร้อยแล้ว วันนี้พร้อมแข่งแล้วครับผมสำหรับตัวคนแข่งเองตอนนี้ผมให้สัก
นั่น
80 กว่าๆแล้วกัน
เชียร์ที่มาเชียร์
ต่อด้วยรายการ Vios One Make Race Class 4 รายการที่มีรถเข้าแข่งมากที่สุดถึง 26 คัน กับการแข่งขัน 20 รอบสนาม ด้าน Toyota Team ส่งนักแข่งน้องใหม่ 2 คนเข้าร่วมการแข่งขัน คือกว้าง AB Normal จาก Toyota Star Team และกิกสาชัยรับกุญชร จาก Toyota Racing School ที่ทำผลงานยอดเยี่ยมในช่วงแรกทำให้แชมป์และรองแชมป์ตกไปเป็นของชลวิทย์นุยา และเดชาธรผู้อัควุฒิ
เลียงหน้าเข้ามาพิสูจน์
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
ครับผม สำหรับปีนี้นะครับ ความคาดหวังเป็นไงบ้างเอ่ย
ก็ปีที่แล้วก็คะแนนรวมจบประมาณที่ 5 นะฮะ ถ้าจำไม่ผิด ปีนี้ก็อยากจะทำให้ดีกว่าเดิมครับ รถพร้อมมากฮะ ผมก็ยังตื่นเต้นตื่นเต้นไม่หายครับ สนามแรกที่ภูเก็ต
มาถึงรุ่นไฮไลท์ของการแข่งขันที่มีรถลงทำการแข่งขันทั้งสิ้น 13 คัน โดยการแข่งขันรายการนี้จะเก็บคะแนนสะสมโดยแชมป์และรองแชมป์ประจำปี จะได้สิทธิ์ไปร่วมการแข่งขันรายการ Nets Cup ที่ประเทศญี่ปุ่น ซึ่งในสนามแรกอลงกรณ์ยั่งยืน สามารถคว้าแชมป์ไปครองในสนามนี้ ขณะที่ชยพลโยธา นักแข่งจาก Toyota Racing School โชว์ฟอร์มสดใสเข้าอันดับที่ 3 สำหรับ Car Performance Show นะครับ งานนี้ Toyota จัดเต็มมาให้ชาวภูเก็ตเลยครับ มีทั้ง New Vios Fun Drive Fun Life นะครับ ที่นำโมเดลใหม่ New Vios มาจัดโชว์ในงานครั้งนี้นะครับ นอกจากนั้นครับยังมี Toyota Team Thailand Super Car Super Fun Show นะครับ ที่นำเอานักแข่งระดับเทพมาขับในงานนี้ด้วย สุดท้ายนะครับที่พลาดไม่ได้เลยคือ Toyota 86 Fun Drift Show นะครับ ซึ่งงานนี้นะครับอยากจะบอกว่าสุด ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับสนามแรกนะครับกับรายการ Toyota Motorsport 2013 ที่สวนสาธารณะสะพานหินจังหวัดภูเก็ตสำหรับสนามที่ 2 นะครับเราจะจัดขึ้นที่สนามกีฬาเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษา จังหวัดนครราชสีมาในวันที่ 31 สิงหาคมและ 1 กันยายนห้ามพลาดเพราะที่โคราชนี้นะครับจะเป็น Night Festival สนามแรกเลยนะครับ มั่นใจได้นะครับว่ามันแน่นอนอย่าพลาดนะครับ
ยังไงวันที่ 31 สิงหาแล้วก็ 1 กันยานะคะ อย่าลืมมาเชียร์นะคะ พวกเราทีมดารานะคะ จะมีนาตาลี มีพี่ไผ่ พี่กวาง ต่ายชัชดาพรนะคะ ยังไงอย่าลืมมาเชียร์นะคะ ที่สนามกีฬาจังหวัดโคราช สนุกแน่นอนห้ามพลาดนะคะ
You and my friends.